พุทธบูชา มหาเตโช ธัมมบูชา
ธรรมบูชา มหาปัญโย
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 สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สุทินนัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยวหัง
ขยวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
นปัจจโยโหตุ
นปัจจโยโหตุ
ผลทานของข้าพเจ้า
ทานของข้าพเจ้า
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ขอน้อมบูชาคุณพระพุทธ
ขอน้อมบูชาคุณพระพุทธ
บูชาคุณพระธรรม
บูชาคุณพระธรรม
ตักบาตรพระสงฆ์
ตักบาตรพระสงฆ์
ด้วยจิตใจจำนง
ด้วยจิตใจจำนง
ที่มุ่งหวังต่อพระนิพพาน
มุ่งหวังต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้แคล้วจากดวงมาร
ขอให้พบซึ่งหนทางแห่งพระนิพพาน
ขอให้พบซึ่งหนทางแห่งพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
ในเบื้องหน้านู้นด้วยเถิด
ในเบื้องหน้านู้นด้วยเถิด
สาธุสามครั้งพร้อมกัน
สาธุ
ส
สาธุ
สาธุอนุโมทามินิพพานัสสะปัจจโยโหตุ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านไป ทำบุญ ตักบาตรเทโวไปทำบุญตักบาตรเทโวด้วยกันครับ
รอบที่สองก็จะเป็น
ครับมีเจ้าศรัทธาผู้ใจบุญสายบุญต่างๆนะครับ มากันมากมายนะครับ รอบพระอุโบสถเลยนะครับ นี่เป็นการตักบาตรเทโวของพี่น้องชาวบ้านสำราญ ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกๆปีนะครับ โดยท่านพระครูธีระมงคลธรรมเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลบ้านสำราญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ท่านก็นำพาพี่น้องประชาชนชาวพุทธบ้านสำราญ จัด กิจกรรม กวนข้าวทิพย์ จัดกิจกรรม ทำบุญตักบาตรและจัดกิจกรรมตักบาตรเทโวมาเป็นประจำทุกๆปีครับ
เปลี่ยนเครื่องใหม่ซะเอาเครื่องแบบตาใช้
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านมาวันนี้ เห็นปรากฏการณ์ของการทำบุญตักบาตรเทโวท่านรู้สึกยังไงครับ
อ๋อมาวันนี้ ชื่นอกชื่นใจครับประชาชนให้ความศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนามากบ้านสำราญเรานี่ เดี๋ยว ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญ
มากันกี่คนครับท่าน
ตักบาตรเทโว
มากันกี่คนครับ
อ๋อผมมากับครอบครัว3 คนครับ
ครับผม อิ่มอุ่นบุญใจอุ่นบุญใจไหมครับอิ่มบุญอุ่นใจไหมครับ
อบอุ่นใจมากหวังที่จะมาเอาบุญกุศล เพื่อเสริมสร้างบุญบารมีให้มากๆนะบุญตักบาตรเทโวปีนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชื่นอกชื่นใจมาก
ครับนั่นก็คือพี่น้องประชาชนนะครับที่มาร่วม ทำบุญตักบาตรเทโวนะครับเราก็ได้ สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ ก็ต่างก็ มีความสุขกันนะครับ เมื่อได้ทำบุญตักบาตร เทโวนะครับปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะครับเป็นมหากุศลนะครับ ก็เหมือนกับการทำบุญกฐินนะครับเป็นมหากุศลนะครับ เพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียว นะครับ ทำตามกาลเรียกว่า กาลทานนะครับ ไม่ได้ทำทุกวันนะครับ ปีหนึ่งที่จะได้ทำครั้งหนึ่ง เป็นกาลทานเช่นเดียวกันกับกฐินมหากฐินนะครับก็เป็นกาลทานนะครับ ก็ปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้สัมภาษณ์พี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับว่ามีความพอใจ และมีความสุขนะครับ คิดว่าจะได้บุญกุศลมหากุศลนะครับก็เลยต้องเตรียมสิ่งของ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง หรือจะเป็นข้าวสุกข้าวต้มขนมตามที่จะหาได้นะครับมาทำบุญ ทำ ทานกันนะครับเป็นการให้ทานกาลทานเป็นมหากุศลนะครับ
พระสงฆ์ได้ ฉัน ครับในเช้านี้นะครับ
สวัสดีครับคุณครูขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับ มาทำบุญ เกี่ยวทำตักบาตรเทโววันนี้มีความรู้สึกยังไงครับ
ค่ะตั้งใจ ความรู้สึกดีใจ
ครับ
แล้วก็ โอกาสมีน้อยมากนะคะที่จะได้ปีหนึ่งมีครั้งเดียวค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ก็
ดีใจ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มา
คิดว่ามีความสุขมากไหมครับ
มีความสุขค่ะมีความสุข
มีความสุขก็แสดงว่าได้มหากุศลบุญใหญ่นะครับ
ค่ะมีความสุข
รุ่นนี้บ้างไง มีความรู้สึกยังไงจ๊ะ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
นะครับมีวัยรุ่นนะครับก็ยังมีความสนใจที่จะทำบุญ ตักบาตรเทโวนะครับซึ่งทางชาวบ้านสำราญก็จัดกันมาเป็นประจำนะครับ
ครับก็รอบที่สองนะครับก็จะเป็น ข้าวสวยข้าวสุก อาหารเพื่อที่จะให้ พระคุณท่านได้ ฉัน ภัตตาหารเช้านะครับ
ครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ มีความรู้สึกยังไงครับในการที่จะมาทำบุญตักบาตรเทโววันนี้ครับ
โอ้ยดีใจค่ะ ดีใจปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งภูมิใจมากค่ะ
คิดว่าจะได้บุญเยอะไหมครับ
โอ้ได้แน่นอนค่ะ
ครับมหากุศลเนาะ
มหากุศล
เพราะว่าเป็นการละทานนะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับเหมือนกับทำบุญกฐินนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะ เต็มที่ค่ะ
ครับผมเป็นไงครับ
ก็เหมือนกันค่ะดีใจเหมือนกันได้บุญได้กุศล
เหมือนกันนะครับ <laughs> ได้บุญนะครับ ครับครับสาธุสาธุสาธุนะครับขอให้ได้บุญกุศลด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เจ้าเปิดโลกด้วย ใจความสำคัญก็คือ พระพุทธองค์นะครับได้ไปจำพรรษาอยู่ที่ สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ พระมารดา นะครับ
สวัสดีครับ
ไปจำพรรษาอยู่ที่นู่น3
ใส่บาตรนะครับ
เดือนนะครับ แล้วก็เสด็จออกมายังมนุษย์โลก นะครับ มายังมนุษย์โลก ก็ชาวบ้านชาวเมืองก็รู้ ว่าได้ไปตักบาตร
ผู้นี้ก็คือสมมุติเทพนะครับ นำทางสำหรับการทำบุญตักบาตรเทโวนะครับก็มีสมมุติเทพสอง ตนสององค์นะครับ
ถ้ำเมืองแกะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พบกับท่านเพียงแค่นี้นะครับทำบุญได้บุญด้วยกันนะครับ สาธุด้วยกันนะสาธุสาธุสาธุครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ